ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับมื้อนี้พาเพื่อน FC มาเบิ่งนะครับ เฮ็ดจังใดนะครับ อาจจะให้สะเดา ช่อใหญ่แล้วก็ออกดอกเป็นช่อขนาดนี้ครับ นั่นก็คือการตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งให้เขาโปร่งหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวนะก็คือเดือนมกราที่เก็บกิ่ง เก็บดอกเรียบร้อยนะครับแต่งกิ่ง ครับเป็นสะเดาพันธุ์ทวายขาวพองนะครับ ออกดอกง่ายครับ ครับช่อหนึ่งเนี่ย สำหรับต้นที่แต่งกิ่งนะครับ ถ้าเราบ่ได้แต่งผมจะตอนเน้นตอนลายก็ ช่อจะบ่ใหญ่ครับ นี่เป็นสะเดาทวายขาวพองนะครับ มื้อนี้ก็ เก็บไป จำหน่ายนะครับ ขายง่ายเพราะว่าเราออกก่อนเขาออกก่อนฤดู ครับผม รสชาติก็บ่ขมมากครับกลางๆ เป็นสะเดาทวายขาวพองออกก่อนฤดูนะครับ เฮ็ดจังใดช่อจะใหญ่ก็คือการตัดแต่งกิ่งนะครับตัดแต่งกิ่งให้โปร่ง ตัดกิ่งที่ว่าออกดอกแล้วนะครับ แต่งออกให้โปร่งตัดคล้ายๆมะม่วงเฮ็ดมะม่วงนอกฤดูนะครับตัดให้เพราะว่าสะเดาเขาจะออกที่ปลายยอดนะครับ ยิ่งกิ่งสมบูรณ์กิ่งใหม่ก็คือการเฮ็ดทำสาวนะครับการทำสาวสะเดา นะครับ จะได้ ดอกสวยนะครับช่อหนึ่ง ใหญ่ครับช่อละ20 บาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่หน้าสวน120 บาทนะครับ ปลูกง่ายโตไวนะครับ บ่ต้องไปดูแล ให้ยุ่งยากนะครับ นี่เป็นสะเดาทวายขาวพองนะครับ ออกก่อนฤดู ครับผม ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับถ้าเบิดฝนไว้กับกันยาก็เริ่มออกเริ่มออกมาจากแล้ว นี่ช่อหนึ่งครับ ช่อนี้30 บาทก็มีคนซื้อครับมันใหญ่หลาย ครับเนี่ย ครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน FC นะครับ มาเบิง เฮ็ดจังใดสะเดาเขาจะได้ช่อใหญ่ๆสำหรับผมนะครับจะเน้นขยายพันธุ์นะครับช่อดอกที่เกิดมากอะ บ่ค่อยใหญ่นะครับ มันก็ สำหรับถ้าเพื่อน FC นะครับจะเฮ็ดไว้เพื่อ เก็บยอดหรือว่าเก็บดอกขายโดยเฉพาะครับต้องแต่งกิ่งแล้วก็บ่ต้องมีการตอนนะครับ ตัดให้โป่งให้สั้นนะครับ ก็จะได้ช่อใหญ่นะครับ เป็นการขยายพันธุ์ สะเดานะครับ เพื่อ เอาดอกไว้นะครับก็แต่งให้โป่งแบบนี้ครับแต่สำหรับผมเน้นขยายพันธุ์ครับ ช่อก็จะน้อยนะครับ เกิดเป็น FC ตัดแต่งกิ่งนะครับยามที่ผมว่านะช่อใหญ่นะครับช่อละ20 บาทนี่นะครับ นี่ช่อน้อยมากครับผมเพราะว่าผมเน้นขยายพันธุ์อย่างเดียว ลงเหลือจากขยายพันธุ์ก็จะกิ่ง บ่สมบูรณ์แล้วล่ะครับตอนนี้ครับผม เหลือจังสี่ผมก็เอาไว้เพื่อเก็บดอกเขา นะครับผม ฝากเพื่อน FC นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อน FC ที่ใจฮักทางการเกษตรนะครับ ครับผม ลองปลูกเบิ่งครับบ่ผิดหวังนะครับ เป็นสะเดาทวายขาวผ่องนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศาฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ